Apple ปล่อย iOS 15.5 R4 ให้นักพัฒนาและ Public Beta เรียบร้อย อดีตผู้ผลิต iPod เผย Steve Jobs เคยคิดพัฒนา iPhone ไร้ถาดใส่ซิมมาแล้ว iPhone 14 Pro มาเมื่อไหร่ สเปค ดีไซน์ และราคาเริ่มต้น วิธี Hard Reset Force Restart iPhone iPad Apple Watch Mac ทุกรุ่น สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ Apple ปล่อย iOS 15.5 R4 ให้นักพัฒนาและ Public Beta เรียบร้อย ในวันนี้ Apple ได้ปล่อย iOS 15.5 Release Candidate R4 ให้กับผู้ที่ลงทะเบียนเป็นนักพัฒนาและ Beta Public เรียบร้อยแล้วครับ ในหมายเลขบิลที่ 19F77 สำหรับสิ่งใหม่ใน iOS 15.5 R4 มีดังนี้ ใน Apple Wallet ได้อนุญาตให้ผู้ใช้งาน Apple Cash ส่งและร้องขอเงินจาก Apple Cash Card ได้ Apple Podcast มีการเพิ่มการตั้งค่าใหม่เพื่อจำกัด episode บน iPhone และทำการลบอันเก่าโดยอัตโนมัติ แก้ไขและปรับปรุงประสิทธิภาพแอนิเมชันแอป Home ที่เมื่อผู้ใช้งานมาถึง หรือออกจากบ้านไปแล้วไม่แสดง สำหรับเวอร์ชัน R4 จะเป็นเบต้าตัวสุดท้ายก่อนที่จะปล่อยให้กับผู้ใช้งานทั่วไปครับ ซึ่งก็น่าจะอัปเดตกันในช่วงปลายสัปดาห์หน้า ที่มา 9 to 5 Mac อดีตผู้ผลิต iPod เผย Steve Jobs เคยคิดพัฒนา iPhone ไร้ถาดใส่ซิมมาแล้ว ในปัจจุบันเราเริ่มเห็นสมาร์ทโฟนที่รองรับ eSIM กันมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเทคโนโลยีนี้เป็นการเปลี่ยนจากซิมการ์ดปกติมาไว้เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ซิมแทน แต่ใครจะคิดว่าเมื่อหลายปีก่อน Steve Jobs ก็เคยคิดจะพัฒนา iPhone แบบไร้ถาดซิมไว้แล้วครับ เรื่องราวดังกล่าวมาจากโทนี่ เฟเดล อดีตผู้ประดิษฐ์ iPod และ iPhone ของ Apple ที่ให้สัมภาษณ์กับทางโจแอนนา สเติร์นในงาน Computer History Museum ซึ่งเขาเคยเผยในช่วงต้นเดือนของการผลิต iPhone ทางจ็อบไม่อยากให้ iPhone มีถาดซิมเนื่องจากไปขัดแย้งต่อดีไซน์ที่เขามีในหัวอยู่ ทั้งนี้จ็อบยังได้บอกกับวิศวกรและดีไซเนอร์ในการพัฒนา iPhone ว่าพวกเราไม่ต้องการช่องว่างอื่นๆใน iPhone ที่สำคัญผู้ร่วมก่อตั้ง Apple ได้ใช้งานผู้ให้บริการอย่าง Verizon ซึ่งระบุว่า iPhone ที่ไร้ถาดซิมนั้นสามารถใช้งานได้ในตอนนั้น เพราะใช้เครือข่ายแบบ CDMA ไม่ใช่ GMS ซึ่งเครือข่าย CDMA ในสมาร์ทโฟนไม่จำเป็นต้องใช้ซิมการ์ด เพราะพวกเขาสามารถลิงก์กับผู้ให้บริการได้โดยตรง สำหรับ iPhone รุ่นแรกที่มี eSIM นั้นเป็น iPhone XS iPhone XS Max iPhone XR ที่มีทั้ง eSIM และซิมการ์ดแบบปกติครับ ที่มา 9 to 5 Mac iPhone 14 Pro มาเมื่อไหร่ สเปค ดีไซน์ และราคาเริ่มต้น ส่องสเปค iPhone 14 Pro รอเปิดตัว เมื่อพูดถึงมือถือ iPhone แล้ว การมีข่าวเปิดตัวรุ่นใหม่ครั้งใด จะไม่ใช่เรื่องเล็ก และเป็นกระแสที่ผู้คนให้ความสนใจอย่างมาก ล่าสุดหลังจากที่เมื่อช่วงปลายปี 2021 ที่ผ่านมา มีกระแสหลุดออกมาว่า iPhone 14 ที่จะเปิดตัวในปี 2022 นี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งเรื่องกล้องและหน้าจอสำหรับคอนเทนต์นี้จะพาเพื่อนๆ มาอัปเดตความคืบหน้าของ iPhone 14 Pro ว่าจะมาเมื่อไหร่ สเปค ดีไซน์ แตกต่างจากรุ่นก่อนอย่างไร รวมถึงราคาเริ่มต้น ถ้าจำก็ได้ก่อนที่จะมีการเปิดตัว iPhone 13 ทั้ง 4 รุ่นได้ไม่นาน มีข่าวเกี่ยวกับ iPhone 14 ออกมาก่อนที่จะเปิดตัว iPhone 13 ด้วยซ้ำไป ซึ่งถึงตอนนี้ก็มีข้อมูลหลุดออกมาให้สาวกได้ทราบกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ตัวเครื่อง และหน้าจอและกล้องที่ว่ากันว่ามีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ รวมไปถึงข้อมูลเรื่องของสเปค ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน iPhone 14 มีรุ่นอะไรบ้าง เรื่องของรุ่นถือเป็นสิ่งที่สาวกทุกคนอยากรู้ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัว iPhone รุ่นใดก็ตาม สำหรับ iPhone 14 หลายคนอาจคิดว่าน่าจะยังคงคอนเซปต์เดิม คือมีรุ่นปกติ mini Pro และ Pro Max แต่ว่าตามข่าวระบุใน iPhone 14 ที่จะเปิดตัวในปีนี้ เราอาจไม่ได้เห็นรุ่นมินิอีกต่อไปแล้ว เนื่องจากที่ผ่านมา iPhone 13 mini ทำยอดขายได้ไม่ดีเท่าที่ควร ซึ่งพอสรุปได้ว่า iPhone 14 คาดว่าจะมีรุ่นดังต่อไปนี้ iPhone 14 หน้าจอ 6.1 นิ้ว iPhone 14 Pro หน้าจอ 6.1 นิ้ว iPhone 14 Max หน้าจอ 6.7 นิ้ว iPhone 14 Pro Max หน้าจอ 6.7 นิ้ว iPhone 14 มีสีอะไรบ้าง ได้มีการคาดการณ์กันว่าสำหรับ iPhone 14 จะมีหน้าตาทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกับ iPhone 13 แต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดเล็กน้อย ตรงที่กล้องหลังไม่นูนขึ้นมาแล้ว และเรียบติดผิวหลัง รวมถึงปุ่มควบคุมเสียงก็จะมีดีไซน์แบบกลมด้านข้างตัวเครื่องเหมือนกับที่เคยใช้ใน iPhone 4 และ iPhone 5 นอกจากนี้วัสดุที่ทำบอดี้จะเป็นไทเทเนียมแบบพิเศษที่มีความแข็งแรงทนทานกว่าเดิม ปรับปรุงการระบายความร้อนที่ตัวเครื่องให้ดีขึ้น รวมถึงสัญญาณ 5G ที่เร็วขึ้น ทั้งนี้เพื่อรองรับสเปคเครื่องที่แรงกว่าเดิม นอกจากนี้ยังคาดกันว่า iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max จะอัพแรมเพิ่มขึ้นเป็น 8 GB อีกด้วย นอกจากนี้เรื่องของชิปเซ็ตประมวลผลจะเปลี่ยนมาใช้ Apple A16 Bionic ที่เป็นชิปขนาด 4 นาโนเมตร เป็นชิปที่มีขนาดเล็กกว่า A13 A14 และที่สำคัญจะมีการเปลี่ยนแปลงจากพอร์ต Lightning มาใช้เป็น USB-C หน้าจอแบบ hole punch วงรีสำหรับเรื่องของหน้าจอก็ถูกพูดถึงกันเยอะว่า iPhone 14 จะเอารอยบากสำหรับ Face ID ออกไปในบางรุ่น ส่วนรุ่น High End จะเปลี่ยนมาใช้เป็นหน้าจอแบบเจาะรู punch hole แทน ซึ่งก็ได้แก่ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max จะมีช่องเจาะรูแบบเม็ดยาหรือวงรีเล็กๆ ส่วนสแกนหน้าจะซ่อนไว้ใต้หน้าจอสามารถปลดล็อกได้ไม่ต่างจากรูปแบบเดิม iPhone 14 Pro กับสเปคกล้องหลังที่เพิ่มขึ้น TrendForce บริษัทวิจัยจากไต้หวันรายงานว่า Apple อาจนำความละเอียด 48 ล้านพิกเซลมาเป็นกล้องหลังของรุ่น Pro ซึ่งเพิ่มจากรุ่นที่แล้วที่มีความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล ซึ่งนักวิเคราะห์ชื่อดังอย่างหมิงฉือกัวยังระบุอีกว่า iPhone 14 Pro จะรองรับการถ่ายวิดีโอ 8K ได้ด้วย iPhone 14 เปิดตัววันไหน ราคาเท่าไหร่ สำหรับสาวกที่ตั้งตารอการเปิดตัวของ iPhone รุ่นใหม่อย่าง iPhone 14 ก็คงต้องอดรอกันไปก่อน เพราะคาดการณ์ว่าน่าจะเปิดตัวในช่วงปลายเดือนกันยายน 2022 ช่วงเวลาเดียวกับเปิดตัวรุ่นก่อนหน้านี้ ขณะที่เรื่องของราคาจำหน่ายยังคงต้องรอความคืบหน้า แต่เชื่อว่าไม่น่าจะแตกต่างจากรุ่นก่อนมากนัก แต่ก็ยกเว้นสำหรับรุ่น Pro ที่ถ้าหากเป็นไปตามข่าวเกี่ยวกับสเปคกล้อง หน้าจอ และความจุก็อาจจะมีการอัพราคาเพิ่มขึ้น และทั้งหมดนี้ก็คือการคาดการณ์เกี่ยวกับ iPhone 14 Pro ว่าจะมาเมื่อไหร่ สเปค และดีไซน์มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิมบ้าง รวมถึงราคาเริ่มต้น ซึ่งณนาทีนี้ยังคงเป็นแค่การคาดเดาเท่านั้น หากมีรายละเอียดยืนยันออกมาเมื่อไหร่ ทางทีมงานจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในโอกาสต่อไปครับ วิธี Hard Reset Force Restart iPhone iPad Apple Watch Mac ทุกรุ่น วิธี Hard Reset Force Restart เพื่อแก้ไขปัญหาอุปกรณ์ค้าง เปิดไม่ติดหน้าจอไม่ตอบสนอง และปัญหาอื่นๆ ถือเป็นขั้นตอนเบื้องต้นในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น วันนี้ทีมงานมาอัปเดตวิธี Hard Reset Force Restart iPhone iPad Apple Watch Mac ทุกรุ่นมาให้ได้ติดตามกันในคลิปนี้ครับ หากคุณเคยเจอปัญหาอุปกรณ์ค้างไม่ตอบสนอง โดยสามารถเกิดได้จากหลายกรณี เช่น เครื่องค้างกดอะไรไม่ได้ ลำโพงเสียงไม่ออก แต่หูฟังยังใช้ได้ปกติ backup ไม่ได้ Wi-Fi มีปัญหาไม่สามารถเชื่อมต่อได้ หน้าจอขึ้นเส้นกระพริบบางครั้ง ใช้งานฟีเจอร์ไม่เต็มที่ เปิดกล้องแล้วมีอาการค้าง ซึ่งปัญหาเหล่านี้นั้นเกิดขึ้นได้ทั้งฝั่งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ เบื้องต้นการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ สามารถทำได้ด้วยวิธี Hard Reset หรือ Force Restart เมื่อทำวิธีนี้แล้ว ส่วนมากอาการก็หายไป สามารถกลับมาใช้อุปกรณ์ได้เหมือนเดิม วันนี้ทีมงานจึงมาอัปเดตวิธี Hard Reset สำหรับ iPhone iPad Apple Watch Mac ทุกรุ่น ให้ได้รับชมกัน วิธี Hard Reset iPhone iPhone 6 iPhone SE รุ่นที่ 1 และเก่ากว่า กดทั้งปุ่มพัก ปลุก และปุ่ม Home ค้างไว้พร้อมกัน เมื่อโลโก้ Apple แสดงขึ้น ให้ปล่อยทั้ง 2 ปุ่ม iPhone 7 7 Plus กดปุ่มลดเสียง และปุ่มพัก ปลุก ค้างไว้พร้อมกัน เมื่อโลโก้ Apple แสดงขึ้น ให้ปล่อยทั้ง 2 ปุ่ม วิธี Hard Reset iPhone iPhone 8 8 Plus iPhone SE รุ่นที่ 2 iPhone SE รุ่นที่ 3 กดปุ่มเพิ่มระดับเสียง แล้วปล่อยอย่างรวดเร็ว แล้วกดปุ่มลดระดับเสียง แล้วปล่อยอย่างรวดเร็ว จากนั้นกดค้างไว้ที่ปุ่มด้านข้าง เมื่อโลโก้ Apple แสดงขึ้น ให้ปล่อยปุ่ม iPhone X iPhone XS iPhone XS Max iPhone XR iPhone 11 Series iPhone 12 Series iPhone 13 Series รุ่นที่ใช้ Face ID กดปุ่มเพิ่มระดับเสียงแล้วปล่อยอย่างรวดเร็ว กดปุ่มลดระดับเสียงแล้วปล่อยอย่างรวดเร็ว จากนั้นกดปุ่มค้างไว้ที่ปุ่มด้านข้าง เมื่อโลโก้ Apple แสดงขึ้นให้ปล่อยปุ่ม วิธี Hard Reset iPad ที่มีปุ่ม Home กดปุ่มด้านบนและปุ่ม Home โดยกดทั้งสองปุ่มพร้อมกันค้างไว้ เมื่อโลโก้ Apple แสดงขึ้นให้ปล่อยทั้งสองปุ่ม วิธี Hard Reset Apple Watch ให้กดด้านข้างและ Digital Crown ค้างไว้พร้อมกันเป็นเวลาอย่างน้อย 10 วินาที จนกว่าโลโก้จะแสดงขึ้น วิธี Hard Reset Mac กดปุ่ม Command ปุ่ม Control ปุ่ม Eject หรือปุ่ม Power กรณีที่คีย์บอร์ดยังใช้งานได้ กดปุ่ม Power ค้างไว้ประมาณ 5 วินาที เพื่อบังคับปิดเครื่อง ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมต้นกล้าสวัสดีครับ